หนึ่งในการต่อสู้ที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดของมิยาโมโตะมูซาชิ ยอดซามูไรไร้พ่ายแห่งญี่ปุ่น นั่นคือการท้าประลองดาบกับซาสกิโคชิโร่ยอดนักดาบแห่งยุคอีกคนหนึ่ง ทั้งสองนัดประลองฝีมือกันบนเกาะที่ห่างไกลผู้คน ก่อนถึงวันประลองหนึ่งคืนมีข่าวลือว่ามูซาชิหายตัวไปไม่กล้ามาต่อสู้ทำให้ฝ่ายโคชิโร่ต้องเช็คข่าวกันวุ่นวาย เรียกได้ว่ากระวนกระวายจนไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อถึงวันประลองเวลานัดคือ8โมงเช้าแน่นอนว่าโคจิโร่ไปถึงก่อนเวลาพอสมควรเขาเฝ้ารอมูซาชิจนถึงเวลานัดแต่มูซาชิก็ยังไม่มาผ่านไป1ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของมูซาชิจนเวลาล่วงเลยไปจนถึง 10โมงเช้าร่างของมูซาชิจึงค่อยปรากฏกายขึ้นเขาเดินลงมาจากเรือพร้อมดาบไม้ที่ทำจากด้ามพายเรือเหลาให้แหลมนั่นยิ่งทำให้โคจิโร่โมโหมากขึ้นเพราะเหมือนการดูถูกเขาจึงตะโกนถามด้วยเสียงอันดังว่าทำไมเจ้าถึงผิดเวลานัดข้าถึง2ชั่วโมงไม่มีเสียงตอบกลับจากมูซาชิโคชิโร่จับดาบแน่นด้วยความโกรธแล้ววิ่งเข้าหมายบวกกับมูซาชิทันทีมูซาชิตะโกนสวนมาทันควันว่าเจ้าแพ้แล้วโคชิโร่โคชิโร่ไม่สนใจวิ่งเข้าใส่มูซาชิด้วยหมายจะเอาชีวิตและตวัดดาบโดนผ้าคาดหัวมูซาชิขาดออกเป็น2ท่อนมูซาชิอาศัยจังหวะนี้เองแทงดาบไม้แต่แหลมคมสวนขึ้นทันทีโคจิโร่พ่ายแพ้เพียงเพลงดาบเดียวเท่านั้นทุกคนฟังมาถึงตอนนี้สงสัยไหมว่าทำไมโคจิโร่ถึงได้พ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งแต่แพ้เพราะเขาถูกเผาด้วยไฟแห่งความโกรธที่มูซาชิตั้งใจก่อขึ้นนั่นเอง